เดียวกับเราทั้งนั้นเลย
จะไม่หนีไปไหนเพราะเป็นนายทัพหนุ่ม มาเจอกับกลุ่มทัพแก่
ไอเด็กเหี้ย ฝันที่พ่อฝันดิ
ไปว่าพ่อเขาได้ไงเนี่ย
มันกระทบกระเทือนไหมเราเนี่ย มันว่ากลุ่มทัพแก่
เราต้องไปศัลยกรรมกัน
บอกแล้วว่าหนุ่มๆไม่ต้องหามาเล่น
แล้วจะหารุ่นไหนเล่า
หารุ่นเราหาคัดรุ่นเรานี่ รุ่นพะโงกพะงาบนี่ โอ้โหหายมันมาว่าเราด้วยพวกกูนี่ไม่แก่แต่หน้าเว้ยหนังยังแก่เลย
ไม่หนีไปไหน นี่เป็นนายทัพหนุ่ม มาเจอ กับกลุ่มทัพแก่ ยักแย่ยักยันจะพากันมาแย่ วันนี้รู้แน่ใครเหนียว
ยกทัพวันนี้เจอพี่หนุ่มๆคิดแล้วก็กลุ้มเวรกรรม
ไอ้นั่นไม่ต้องหาหายนี่คนเดียว
สองมาตรฐานเนี่ย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมาดาว ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้ศิลปินของเรา
ครับ ยกทัพวันนี้เจอพี่หนุ่มๆคิดแล้วก็กลุ้มเวรกรรม จะขอบ่งชี้ถ้าพี่จะขอช้ำจะไม่ขอคำขับเคี้ยว
กูขอมาว่า ด่าตวาด ไอ้พวกต่างชาติสาละวิน
โอ้
ยกทัพมาเทียบเหยียบถิ่น ถึงแม้
เฮ้ยเป็นอะไร จะบ้าหรือไงฮะเป็นอะไรเนี่ย
โอ้ เป็นแล้วแก่เลยพ่อ
อะไร
ทำไม
เป็นไร
ไอ้หนึ่งมึงอย่าเล่นเสียงแบบนี้นะ
ทำไมเล่า
ยิบหายกูจะมรณภาพเลยนะ
โถ
เสียงร้อยเข้าไปในไส้ แล้วเอ้ย
ถึงแม้อะฮะ
มึงร้องคนเดียวแล้วคนสวยไม่ร้อง ยืนยิ้มแป้นเยอะ
ถึงแม้ จะสิ้นก็ไม่เสียว สั่งเตรียมดาบทวนเข้าดวลประทะใครแพ้ ชนะยังไม่แน่ ก็พวกมึงก่อกรรมกูต้องตามมาแก้แต่ฉากนี้ใครแก่อย่าเกี่ยว
โอ้ไอเด็กเวร เดี๋ยวแม่งจะตายข้างข้าง
มาชี้
แหมเยี่ยมจริง
แหม
เยี่ยมจริง
เล่นเสียงซะด้วย
นึกว่าเสียงดีกับมึงเลยลืม ไอ้เจ๊ก็ไม่เบาเอาอีก
มาชี้หน้า ด่าสารวินดูถูกแผ่นดินพระบิดา มาพูดถากทาง
ระวังตัว
นินทา แล้วมาเจรจา หลายเที่ยว ถึงจะแน่ สักแค่ไหน ก็คงไม่เท่าไหร่หรอกไอ้หนู ไม่ต้องไปกวนถึงพ่อกู
ลูกไอ้ตีเหนียว
เก่งกันเหรอ
เพราะว่าท่านไม่อยู่งา ไม่เกี่ยว
เก่งนักไงพี่
หากอวดดีแล้วมาลองกันดู อย่างมึงแค่กู คนเดียว
ดูถูกแล้วนะ ไม่ต้องพระเจ้าค่ะหม่อมฉันเอง ให้กับพัด
เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอ
ระวังตัว
และด้วยความมั่นใจของเมฆพัฒน์ว่าสงครามครั้งนี้ต้องล้างแค้นแทนเสด็จพ่ออย่างแน่นอนเข้าสู้เพียงคนเดียวกับเหมวัฒน์แล้วจะเกิดอะไรขึ้น พินทุมาศผู้เป็นพี่ชายยืนสังเกตการอยู่รู้ได้ทันทีว่าน้องนั้นไม่สามารถสู้กับเหมวัฒน์ได้
อย่างนี้นะ
ให้กับพัด